พอสมควร จากคลองมา จากคลองห้องน้ำมา ก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
แกโบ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 
ของนะ
โอ้ข้าน้อยให้แม่เวลาจน อ่า จะไปเลย
ไม่ยอมลงจากบ้าน เที่ยวเพิ่งโดดลงมาจากบ้าน
ฮะ ไปไหนไปไหน
แม่คุณแม่เมื่อคืนนี้มันหลับฝันดีไหม
ไป พ่อจะรดน้ำต้นไม้
หาหน้านี้นะ
เฮ้ยระวังรถมาล้มนะ เห็นไหมทำรถปนาล้มวันนั้นน่ะ
อยากอยากนั่งนี้อ่ะ อยากอยากนั่งอ่ะ
เอาแล้วนะยัง
กินกับตำกุ้งบ่ส่วน แรงแรง เดี๋ยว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 แป๊บนึง อ๋อ รถห้ามทำรถปนาล้มนะ
ไปเรื่อยๆเอา อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อบ้านลูกพ่อบ้าน
ต้องอัพอีก
เที่ยวไม่ยอมลงจากบ้านเลยนะ เดี๋ยวขึ้นบ้านลูกขึ้นบ้านกระโดดขึ้นบ้านเร็วกระโดดขึ้นบ้านให้ เอฟ ซี ดูหน่อยลูก ขึ้นบ้านให้ เอฟ ซี ดูลูก เกี่ยวเอาถอยมาถอยมาเดี๋ยวขึ้นบ้านเร็วขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านเร็วขึ้นบ้านเที่ยวเร็วขึ้นบ้านเที่ยว ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านเร็ว
นมเปรี้ยวก็ได้โอ้ย
จัดก้อนจัดก้อน
ดื้อนมเปรี้ยวกับจันฟอน
เอาพาหมาเมื่อ
อ้วนวัว เปรี้ยวมันเสียงเสียงคู่ซื้อๆมันบ่กล้ากัดดอก
ก่อนนะมัน
นม
กูไปเลย
ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ ไปติดไฟแม่พ่อใหญ่ ไปติดไฟเร็ว
จอนจอนผสมล็อตเด้
จอมันชอบผสมยา
บอยมันมันลูกสอดล็อตเด้
ไปติดไฟไป โอ้ยมาอ่อนตะหมาอยู่นั่นล่ะไปติดไฟ
จอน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 
จอนจอนมันบ่เฮามีแต่เปรี้ยวละเฮาไปติดไฟ เปรี้ยวอย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮาน้องเปรี้ยวตัวน้อยๆนึง ต่ออย่าไปติดไฟ อ่อนอยู่น้ำตะหมานั่นละขอบคุณค่ะขอบคุณทุกไลค์ไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะ เสียงไอ้เปรี้ยวมันเห่านะคะ หมาเปรี้ยวเห่าขอบคุณคุณ เอส จี จี ค่ะ คุณบุญภาหน้าอยู่จ้าน้องหนูนาขอบพระคุณค่ะ น่ารักนะคะ ออกมาแล้วสวยเนาะเอาออกมาแล้วสวยเนาะ
แม่นพี่
ดูดีมากเลยเอาออกมาแล้ว
มันมันบ่ได้มันบ่เฮาคันเฮาวางเป๊ะมันสิบ่งามกันเด้อ
เออ
อ่ามันสิเป็นทรงเดียวกันแล้วมันก็สิงาม
ตอนแรกพี่ก็ตั้งใจจะเอาออกมาแหละแต่ว่าถมหินก่อน อ่าผมถมหินก่อนก็เลย ก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เลยได้แก้ไขนะขอขอบพระคุณค่ะ
คันเฮาไปอยู่ข้างอะ
ขอบคุณคุณเฉลิมเฉลิมค่ะ
คันเฮาเอาไปอยู่ข้างหลังจังซั่นหั่น
เออ
มันคือจังแบบว่า มันสิเป็นอีหยังที่แบบคือจังอัน
ทำ
คือเหล้าแหม
<laughs> คือเราเหรอ
แม่น
มันคือเราเหรอ
เอออันนี้บ่ได้เว้าให้เด้อมันมันคือเหล้านี่แหมคือจังเฮาเอามาจังซี่แม่นบ่มัน
คือเอาเอาเราไว้ในเอาไว้หน้าบ้านน่ะดิ
แม่นมันมันก็สิเป็น step เดียวกันเลยมันสิเป็น step เดียวกันแล้วมันเบิ่งแล้วผมขึ้นไปเบิ่งแล้วเทิงๆอะเมื่อกี้นี่
เออ อืม
เดี๋ยวมามันก็สิงามไปเลย
มันคือเราอะติเออบัดนี้งามแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น ครับ เฮาก็ประดับข้างหน้าจักหน่อยพี่ก็เอาโต๊ะหิน
เออเฮ็ดให้มันเป็นเฮียนว่าติ
แม่นพี่ก็เอาโต๊ะหินอ่อนมาวางปึ๊บแล้วพี่ก็เฮ็ดสวน
น้อย
ข้างหน้านี่จักหน่อย
อืม
เอาดินมาลงเอาหญ้าเทียมมาลงหน่อยนึงก็ได้แล้วมันก็งามแล้วมันอยู่นำกันดูแลพี่เชื่อผม
อืม อยู่นำกันตกแต่งติ
แม่น อันสิลงทุนเบิดเป็นล้าน ก็บ่งามคันเฮาบ่ดูแล
อืม
นั่นล่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ